ยอาวุธเรามีกระรอกอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ชนะสบายโอเคครับเรากลับมาอยู่กันใน Backpack Battles แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง rank แบบ Adventure Bag of Giving เลยนะครับ ก็ ก่อนเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดดิ่งให้ด้วยนะครับ Magic Bash เพิ่มน้ำได้ duplicate น้ำจึงไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ แต่ก็ขำๆอะ ขำๆนุกๆ เพราะว่าอะไรครับเพราะเดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสที่จะหยิบอะไรแล้วครับ ทำไมถึงไม่มีครับ เพราะว่าเราเป็น Bag of Giving มันจะให้ของเรามา โดยที่เราไม่ไม่ได้ซื้อ แต่ก็สนุกดี เราสามารถหาคอมโบได้ เราหาไม่ได้แต่เราจะเอาคอมโบมาต่อกันได้ เฮ้ยไหนให้ช่องมานี่โคตรดีนะครับ เป็นอะไรที่ผมปลื้มใช้ได้นะ ไม่อยากจะเชื่อมันให้ช่องนะครับโอ้เฮ้ย เราได้แครอทเลยเหรอ เวอร์นะ อย่างเวอร์ เวอร์แท้เวอร์แท้ เอ่อ อืม ไม่เป็นไร magic ไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้น อ่ะเล่นตามที่มันขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวรอของดีๆก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่เราได้ไอ้แครอทกูเบิร์ดนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆนะครับ เราได้ Empower เฮ้ยโหดจังวะ โอ้โห เฮ้ยโหวันนี้ให้ช่อง ปกติให้ไม่ค่อยให้นะเว้ยทุกคนจริงปกติไม่ค่อยให้อ่ะ Nature เอ้ยทำไมกระเป๋านี้มันไม่บอกวะว่าเป็น nature กี่อัน ปกติมันจะบอกตลอด โอ้วันนี้ให้ให้มาเวอร์อยู่นะ มีอาวุธ พอแล้วเออเราต้องซื้อของคลาสนี่หว่างั้นเราไม่เอาแล้วนะมันไม่ได้จำเป็นกับเราอะ โอ้อันนี้ดีอยู่นะ เฮ้ยนี่ดีเลย อ่ะแต่ว่าช่องต้องเก็บไว้เรื่อยๆไม่งั้นไม่งั้นน่าจะไม่รอด เดี๋ยวได้แปด nature ไม่ได้แปด อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มันเป็น nature ไม่ใช่เหรอทำไมไม่ขึ้นเลยวะ nature ก็ nature แล้วนี่ neutral อ๋อต้องเป็น neutral ไม่ใช่ nature ที่อยู่ในกระเป๋าเนี้ย เต็งเลย โอ้ ออกก่อนเลยครับ นี่ neutral ก็ต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมแป๊บนึงนะขอลองดูนะโอเคถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่าทำไมมันไม่ขึ้นมาให้ อ่ะไอการที่เรามีแครอทกูเบิร์ตนี่ก็แบกใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามีมังกรน้ำด้วย จัดไป เฮ้ย แต่ต้องขึ้นมานะสามเนี่ย ไม่ขึ้นกูตายนะ โอ้โห แล้วมันฮิวเยอะจังวะ มันเร็วกว่าเราเยอะเลยว่าเราช้าจัดเลย แต่การที่มันให้ช่องผมอะรู้สึกดีครับ รู้สึกว่านายน่ะจะมาแบกกู้แบกสถานการณ์นี้ให้เราได้ แล้วก็ มาลบบัฟเอาหมูมาแล้วก็ โอเคได้แค่นี้แหละ มังกรต้องรีบเกิดแล้ว ถ้าเกิดมังกรเกิดเราก็จะได้ damage เพิ่ม เฮ้ย แค่ค้อนมีดสู้ได้นะ เอาเราเขาไม่ได้เอาค้อนกับมีดไปวางไว้ในช่อง Unity Pouch ด้วย เราก็สบายไป แต่เราไม่ค่อยมีฮิลอ้อมีฮิลจากเทอร์โบครับ โอเคเลือดเต็มเรียบร้อยชนะแล้วครับ จัด ไปไอสอง โอ้ วันนี้ให้ช่องมาดีดีว่ะ เฮ้ย ให้ช่องรัวขนาดนี้เลยเหรอ ปกติผมเล่นนี้แม่งไม่ค่อยให้นะ นานชาติทีนึงจะให้ วันนี้ถือว่า นายได้ทำเรื่องที่ดีมากๆ ให้กับประเทศชาติแล้ว โบ เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดี ที่ไม่ดีก็คือ ที่ไม่ดีก็คือ เอาช่องมา ต้องเล่นใช่ไหม อ่ะ เล่นแค่นี้แหละ เอ้ยเรามีมีดด้วยอันหนึ่งดีครับ เพราะเราเป็น Empower อืม นี่ผมต้องย้ายมาฝั่งนี้นี่หว่า ได้อยู่ ยังได้อยู่ เนื่องจากเรามีมังกรอีกตัวหนึ่งมันก็เลยแบบ damage เราก็เลยขึ้นสูงอยู่ เจ้านี่งั้นด้วยเพิ่ม Empower ต่อไปเหรอ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อะไรเร็วสุด หนึ่งจุดสี่ อ่าเราอยากได้มีดอ่ะ เราอยากได้มีด เราอยากได้มีด มีดขายได้กี่บาท สองบาท โอเค เอามีดข้ามา หมูไม่จำเป็นอ่ะ นี่ก็ได้ โอเค ตะกอนนี่จริงๆไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นกับเราเท่าไหร่ แคทใช้น้ำเพื่อเพิ่ม empower โอเคเลยครับ ผมต้องการ empower อยู่แล้ว เราก็จะเก็บอาวุธ ถ้าเกิดได้มังกรอีกตัวนี่คือแบบดีเลย ดีสุดเลย แต่มีเท่านี้ก็เล่นไปก่อน อ๋อต้องเล่นคลาสแล้ว อ๋อตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยกระจก แต่ผมจะไม่มีตัวเพิ่มน้ำก็เอานี้ออก เฮ้ย อันนี้ก็ดี ดีไปหมดเลยตอนนี้ อะไรก็ดีครับ บาน ขึ้นบานก็ได้ ตังค์ไม่พอแล้ว ก็เลยต้องเล่น มีความจำเป็น ไอ้แมวตัวนี้นี่แม่งหันหน้าโคตร กวนตีนเลย โอเค ได้ช่องเพิ่ม อ่ะ ดีเลยครับ อืม เดี๋ยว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  อย่างนี้สวยกว่านะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ได้เร่งความเร็วเรนโบว์ด้วย ตัวนี้จะเป็นอะไรแสงสักอย่างวาง เฮ้ย แต่บาร์เราไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนวิธีวางนะ เฮ้ย แต่เราก็ ไอ้บาร์นี้แม่งตัวเก่งนะ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้คุ้มกว่าเยอะ แล้วเอามาเอามา น้ำก็เอามา เอามา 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 สองบาท เฮ้ย เราต้องเล่นแครอทนะ แครอทตัวเก่ง แครอทตัวโหดเลยครับ จบ อยากให้แครอทได้ double buff มากกว่า อ่ะ โอเคเลยครับแบบนี้ ส่วนอาวุธนี้เราก็จะเล่นอยู่แค่นี้นะ ขวาน hero sword กับมีดหนึ่งอัน แล้วก็มีมังกรอีกหนึ่งตัว ก็ ก็ไม่ได้แย่ครับ ดูดีอยู่ เราโอ้ เราเพิ่มตัวแวมไพร์ได้เยอะ อันนี้แหละคือข้อดี เรามี Empower กับแวมไพร์เยอะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราจะอมตะ ไม่ตายทันที ไม่ถึงกับอมตะแต่แบบเราตายยากอะโอ้ โอประสงค์ของดีดี แต่ที่แม่งแย่เลยตอนนี้ก็คือว่า ไม่มีที่เล่น ไม่ได้มั้ง เออ เออ ได้อยู่ แต่เราต้องเล่นของคลาสด้วยดิวะ ของคลาสห้าบาทเลยเหรอ ปวดหัววะ มันก็ไม่เอาอันนี้ สี่บาท ของคลาส ก็น่าจะเป็น มอสแตทนี่แหละครับ อ่ะ แค่นี้แหละ จัดไป กระจกกระจก ไอ้ผมคุ้มกว่าอยู่แล้วครับ แต่เราจะเก่งประมาณวินาทีที่ห้าขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเขาจบเราได้ก่อนวินาทีที่ห้าขึ้นไปเราตาย หรือหกหรือเจ็ดนะประมาณเจ็ดเราเก่งตอนเจ็ดด้วยซ้ำครับไม่ใช่ไม่ใช่ตอนห้า ประมาณเจ็ด เฮ้ยของมันเยอะขนาดนี้เลยวะเฮ้ย ผมเล่นโซ่ แทนขวานดีกว่ามั้งอืม โอ้กว่าจะวางเสร็จ ก็เป็นโล่หัวใจนะครับโล่หัวใจบล็อกได้แล้วก็ กัน damage ได้แล้วก็ใช้เจ็ดหัวใจนะครับซึ่ง regen เราสร้างได้นะต้องรอแป๊บนึงนะ เพื่อที่จะ ได้บล็อกยิงธนูแล้วก็ได้ maximum health มาอีกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ซึ่งก็ดีต่อเราสุดๆไปเลย เออ เราเพิ่ม empower ได้เร็วกว่าเรามีแวมไพร์ที่เยอะกว่า เฮ้ยเขาเริ่มเขาเริ่มแซงว่ะ แม่งไร้กาจจริงผมเกลียดทอนบูมว่ะทอนบูมแม่ง ทอนบูมมันตายยากอ่ะเฮ้ยแต่ stamina เขาหมดบ้างโอ้แพ้แน่เลยว่ะ โอ้ทอนบูมมันเพิ่ม max เอช พี ได้ดีเกินไปว่ะ <laughs> เรามีกระจกสองอันอย่างฮา เราเล่นนะกระจกสองอันอะขำๆครับ ลบ buff ลบ buff อ่าจัดไปอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวอย่าไปท้อ นี่ถ้าเกิดมันตาบอดเราใช่ไหมเราจะสะท้อนกลับไปให้มันเลยครับเราสามารถมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reflect debuff ได้ แล้วเรามีกระจกสองอันหมายความว่าเขาจะโดนทั้งหมดที่เขาทำให้เราตาบอดคุณจะต้องตาบอดแทนครับแค่นั้นแหละ แล้วก็เรื่องพิษด้วยเขาก็จะโดนนะครับ Empower เราก็เยอะกว่าด้วย <laughs> ตัดใจ อยากเจอจังเลยไอ้พวกพิษน่ะ โอ้น้ำ Empower นี่ก็ได้นะ ไม่เล่นครับ หันก็มาไม่ดีต้องตรงนั้นนะ อ๋อนี่ไงแสง ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ เอาช่องมาให้ข้า อ่าแล้วข้าจะวางยังไง ยิ่งมีไอ้ ไอ้นี่ยิ่งวางยากเลยนะไอ้กระเป๋าแบบยึกยักยึกยักเนี่ย จริงๆอันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเอ้ยใช้อยู่อ๋อมันฮิวได้ใช่ปะ เปล่าแม่งยึกยักอ่ะเฮ้ยได้นี่หว่า ได้ปะ โคตรยึกยักเลยแม่ง สมก็เป็นกระเป๋าเตติสจริงๆว่ะ มึงยึกยักมากเลยนะ มึงยึกยักมากเลยนะ <laughs> หลบมาที่เดิม อย่างนี้กับแบบนี้ อย่างนี้ดีกว่าเราได้ stamina ด้วย อ่ะลองดูลองดูเดี๋ยวไปไปยึกยักข้างบนดีกว่าไป เฮ้ยได้อยู่ยึกยักตรงเนี้ย นี่พลังการยึกยักเว้ย สำเร็จครับ สำเร็จ สำเร็จจนได้นะเรา เรียกว่าพลังการยึกยัก หกวิเลยเหรอ นานว่ะ อ่ะอาวุธอีกชิ้นหนึ่งเว้ย เรามี empower เยอะเราก็ควรจะเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งแม้อยากเจอไอ้พวกพิษเพิษทั้งหลายเหลือเกินครับ ไม่เจอว่ะ เจอลบ buff แทน แล้วโอ้โห แล้วมันลบ buff โอ้โหแล้วมันลบ buff เราได้ เราเป็น empower ด้วยไง แต่เขาก็โดนเราสะท้อนพิษกลับใช่ไหมสวยๆครับ นี่ผมไม่ได้เอาไอ้พวกเครื่องดนตรีมาเล่นเลยนะ ก็ยังเก่งอยู่ดีนะ เอาแค่มันติดดาวก็เก่งแล้วอะ โหดจัด อูคูเลเล่ไม่น่ามันถึงโดน nerf แบบกระจายเลยนะครับ เพราะมันเก่งขนาดนี้แหละ เอ้มีดเอาเนี่ยมีดเรามีอยู่ นะตอนนี้ต้องหา เอาชีสมา หมาตีบวกได้ โอ้ยอดเยี่ยม ดีอยู่ครับแบบนี้ แบบนี้ดีเลย แบบนี้ดีเบยครับ เอ๋สะท้อนพิษกลับไปซะ แต่เขาไม่มีพิษนี่หว่าคนนี้เขาเป็นลบ buff เหมือนเรา อ๋อ แล้วเขาก็จะเป็นเจาะทะลวงจาก Holy Spear เฮ้ย ดู Empower ผมก่อน ห้าวิผมก็ล่อไปสามสิบแล้ว สิบวิเราล่อไปสามสิบนะครับ Empower ยังโหด ต้องไม่เอาแล้วครับ ไม่เอา ไม่เอา มีหมาอีกตัวนึง ซึ่งมันน่ารักมาก ให้ใครดีวะ สามจุดห้า ห้าจุดเจ็ด เราต้องการช่องเล็กๆมาใส่ อ๋อ ช่องอีกสองช่องเล็กๆ ความเร็วไม่เอาละ โอ้โอกาสได้แม่งก็แค่เป็นศูนย์ อืม อ่า ช่องเล็กกันดีกว่า ไม่มี เฮ้ย แต่ชีสน่าเล่นกว่า เดี๋ยวผมเล่นชีสสองอัน ไม่เอา เอาบรอกโคลีออกไปอันหนึ่ง ทีเดียวข้อยี่สิบ ได้เพิ่มน้ำเพิ่ม empower โอ้โห แต่สู้คนนี้ยากว่ะ เอามาตัดทีเดียว แต่เอามาตัดทีเดียวเว้ย ไม่ได้หลายทีเว้ย เราอาจจะสู้ได้ก็ได้ Max เอช พี ผมก็ขึ้นอยู่นะครับ เอ้ย เกาะคุณน่ะ เกาะคุณน่ะ มันลงมาขนาดนี้แล้ว Empower ผมน่ะมันเยอะมาขนาดนี้แล้วนะครับ เจ้าน่ะตายแล้ว โอ้เป็นการต่อสู้ที่ ยาวนานแต่ผมชนะแบบง่ายง่ายดายครับ เรียบร้อยซะ ไม่ต้องมาขึ้นตอนนี้ นี่เลย เนี่ยคงไม่เล่นอ่ะ ต้องการช่องเล็กๆครับ เล็กๆน้อยๆ ไม่มีเลย ไอ้ช่องเล็กๆหายากมาก ยากจริงๆว่ะ เฮ้ยเอาชีสอีกอันดีกว่าเราเล่นชีสรัวๆไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราต้องการชีสมากกว่า เพิ่มมันเพิ่ม maximum health ได้ก็ดีครับ เออ คิดเหรือว่าข้าจะแพ้โอ้โหแต่ stamina หมดว่ะ แต่ยังไม่ได้แพ้นะแต่ยังไม่ได้แพ้นะเล่นได้อยู่ อาจจะต้องเอา Hero Sword ออกครับทุกคนผมเอา Hero Sword ออกดีกว่า ไม่จำเป็นกับเรากิน stamina ถ้าเกิดเราเจอโล่จะสู้ไม่ได้แบบนี้ครับ แต่ยังไม่ได้แพ้นะเลือดผมมากกว่าเขานะ โอ้แต่เกาะแม่งไม่ลดเลยว่ะ ยังไงครับเนี่ย โอ้แพ้ว่ะ เฮ้ยยังเหรอ โดนคีร้อยโอ้โห คีร้อย น้ำตาจะไหล เจอคีร้อย น้ำตาจีไหล ขอแชร์ กูไม่เล่นมึงหรอกอ๋อ ชีสมา ข้าพเจ้าชอบกินชีส อ่ะจัดไป เราเจอโล่อีกแล้วแต่ผมเอา Hero Sword ออกไปแล้วอาจจะช่วยได้นะ stamina ก็อาจจะหมดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร โอ้มันปั๊มปั๊มเร็วมากเลยอะเร็วกว่าเราอีกเว้ย แล้วแถม Empower อย่างเยอะอย่างเบิ้ม กินยาไปแล้ว Rainbow โอ้โห max เอช พี ก็ไปไกลเหลือเกิน Empower ก็ไปไกลไกลก็ตามมาไม่ทันว่ะ เฮ้ยมึงปั๊มเร็วไป โอ้ไอ้ Rainbow Potion นี่แม่งกุนตีนเนาะ โอ้โหแล้วมาเล่นอันนี้ด้วย โอ้ เจอทะลวง เฮ้ยเล่นนี้ดีกว่า อืม ทำไมผมดูว่าผมไม่ได้ใช้โคเลยวะโคมิลเลอร์เนี่ย แต่เราจะเอาวางไว้นะเพื่อความ เพื่อความเท่ อืม ส่วนอันนี้ผมใส่แทนอะไรดี อ่ะ ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ไม่มีแล้ว งั้นก็ไปเลยครับตาสุดท้ายมา เออตรงนี้ผมอย่างนี้ได้ เออเดี๋ยวผมตรงนี้ได้อีก จัดไป ก็ ดูเอ้ยโอกาสชนะเรามีนะคนเนี้ย เขาแวมไพร์เยอะไง เฮ้ยแต่ stamina หมดอยู่เจอโล่ผมเข้าไปครับ แล้วแถมผมขโมย Empower เขาด้วย ขโมยของ เรามีกระรอกที่ขโมยนะครับ เฮ้ยอาวุธเรามีกระรอกอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ชนะสบาย เองไม่รู้จักข้าซะแล้ว ก็เท่ากับว่า Empower ผมเยอะแต่ผมมีอาวุธเยอะครับ ก็มี Forging หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห อย่างสะใจอ่ะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ ก็ Bag of Giving เนี่ยมันก็สนุกดีเล่นได้หลายสาย แล้วก็เราคาดเดาไม่ได้ว่าเราจะได้อะไรนะครับ ก็ ใครชอบดูก็เม้นต์มาได้เลยนะผมชอบเล่นนะ โอเค ก็ไปแล้วครับ เจอกันครับ